ที่จะไปเรียนรู้ว่าวิถีชีวิตหรือปัญหารากฐานของปัญหาสังคมไทยในชนบทมันเป็นยังไง เขาไม่เข้าใจว่าหลังจากที่รัฐบาลประกาศราคาราคาข้าวราคาเกวียนละหมื่นแล้วเนี่ยขายได้ห้าพันกว่าหกพันเนี่ย มันสะเทือนใจยังไงแต่เขาสะเทือนใจครับเพราะนาข้าวของคนชั้นกลางคืออะไร ราชประสงค์ สีลม เขาจะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยว่านี่คือนาข้าวของเขาแต่เขาไม่เคยเข้าใจเลยความนาข้าวของเกษตรกรที่เขาเดินทางมาจากต่างจังหวัด
ครับ
คนเมืองอธิบายคนคนเสื้อแดงที่มาต่างจังหวัดยังไง คนส่วนน้อยคนคนชนบทส่วนน้อยที่เดินทางมาที่กรุงเทพของเรา ซึ่งมาสร้างความวุ่นวายให้กับคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพนี่คือนิยาม ของคนเสื้อแดงที่เดินทางมารอบครั้งสุดท้ายนี้
อืม
ดังนั้น เราต้องขยายความเข้าใจคำว่าประเทศไทย ออก
ครับ
มันจำเป็นที่ทุกฝ่ายจะต้องรู้จักว่านาข้าวของคนจนคือแปลงนาในชนบท ซึ่งตอนนี้ไม่มีน้ำแต่ว่าสนามกอล์ฟมีน้ำถ้าคุณจะตีกอล์ฟ หญ้าจะเขียว แต่ว่าถ้านาไม่มีน้ำ คุณต้องชะลอการปลูกข้าว
อืม ครับ
คนต่างจังหวัดต้องเข้าใจว่าแปลงนา ของคนเมืองคนกรุงเทพ คือ ราชประสงค์คือสีลม มันเป็นแปลงนาของเขาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนสองฝ่ายเนี่ยสามารถเข้าใจ คำว่าเศรษฐกิจอันแตกต่างกัน ทั้งสองฝ่าย นั่นแหละ คือสิ่งที่เรียกว่าเราจะเข้าสู่สังคมที่เรียกปองดอง
อืม
เข้าใจความเจ็บปวดความทุกข์ยากของกันและกัน
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะมาฟังการวิเคราะห์ของคุณสมบัติบุญงามอนงค์อีกนะครับว่ามองทิศทางการเคลื่อนไหวของขบวนการคนเสื้อแดงอย่างไรรวมทั้งการสร้างความปรองดองการที่จะทำให้เกิดการเยียวยาความสูญเสียความเสียหายหรือบาดแผลความโกรธแค้นนั้น จะมีทิศทางอย่างไรในมุมมองของเขาพักสักครู่ช่วงหน้าคุยกันต่อครับ สมบัติบุญงามอนงค์ทำงานอยู่กับองค์กรพัฒนาเอกชนมานานกว่า ยี่สิบ ปี และได้รับรางวัลในฐานะคนทำงานเพื่อสังคมมามากมาย เช่นรางวัลนวัตกรรมดีเด่นจากธนาคารโลก ด้วยการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์บ้านนอกทีวี รางวัลอโศกจากมูลนิธิอโศก และรางวัลเยาวชนนักพัฒนาดีเด่นจากสภาองค์กรพัฒนาเด็กและเยาวชน สมบัติเคยเป็นอาสาสมัครโครงการละครเพื่อการพัฒนาเยาวชนของกลุ่มละครมะขามป้อม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เขาเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นผู้อำนวยการคนแรกของกลุ่มกระจกเงา ซึ่งต่อมาก็คือมูลนิธิกระจกเงา สมบัติคลุกคลีและทำงานอยู่กับกลุ่มคนที่ขาดโอกาสหรือคนชายขอบในชนบทมาโดยตลอด เขาเคยเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องการขอสัญชาติไทยให้กับชนกลุ่มน้อยชาวเขาในภาคเหนือ ในโลกของไซเบอร์ สมบัติบุญงามอนงค์ยังได้รับการยอมรับในฐานะของการตั้งประเด็นทางสังคมและการเมืองที่แหลมคมอย่างยิ่ง ภายใต้ชื่อบก.ลายจุด
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ วุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรี และศาลรัฐธรรมนูญ มีอันสิ้นสุดลง
สมบัติเข้าร่วมเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างจริงจังเมื่อเกิดเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาวิพากษ์วิจารณ์การบริหารประเทศของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอย่างรุนแรง เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารจึงได้จัดตั้งกลุ่มคัดค้านการทำรัฐประหารขึ้นชื่อว่าพลเมืองพิวัตร เขาเคยถูกทหารจับกุมไปสอบปากคำขณะที่ปราศัยอยู่ที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงรายฐานละเมิดกฎอัยการศึกเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นก็เข้าร่วมต่อสู้กับกลุ่มคนเสื้อแดง แต่ในทางการต่อสู้ของเขายึดหลักสันติวิธีและการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ เช่นการทำสติกเกอร์และเสื้อยืดที่บอกว่าเบื่อม็อบพันธมิตรเมื่อตอนที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงโดยไม่มีใครกล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ การใช้สัญลักษณ์สีแดงจนกลายเป็นแดงทั้งแผ่นดินในปัจจุบันนี้ก็มาจากความคิดริเริ่มของเขาที่เห็นว่าสีแดงนอกจากจะเป็นสีประจำวันอาทิตย์แล้วยังเป็นสีแห่งการไม่เห็นด้วย เป็นสีแห่งเสียงคัดค้านเขาจึงรณรงค์ให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารรวมทั้งไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ร่วมกันใส่เสื้อสีแดงทุกวันอาทิตย์จนกลายเป็นแคมเปญที่มีชื่อว่าวันอาทิตย์สีแดง เมื่อการชุมนุมของคนเสื้อแดงถูกรัฐบาลกระชับวงล้อมและขอพื้นที่คืน สมบัติบุญงามอนงค์จึงออกมาเป็นแกนนำปราศัยกลุ่มย่อยเคียงคู่ไปกับเวทีของกลุ่มนปช จนเขาถูกออกหมายจับตามพรกฉุกเฉินและกลายเป็นเจ้าของวาทกรรมอันทรงพลังที่ท้าทายเจ้าของอำนาจตามพรกฉุกเฉินอย่างยิ่ง ห้ามฉันพูด ฉันก็จะพิมพ์ ห้ามฉันพิมพ์ ฉันก็จะเขียน ห้ามฉันเขียน ฉันก็จะคิด ห้ามฉันคิด ก็ต้องห้ามลมหายใจฉันรายการ Intelligence วันนี้นะครับพูดคุยกับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ถูกมองและก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการกระทำผิดพรกฉุกเฉินนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับบก.ลายจุดแล้วก็เป็นอดีตประธานของมูลที่กระจกเงาครับ พูดถึงเรื่องของชื่อคำว่าบก.ลายจุดนี่มีมีที่มาอย่าง
อ๋อผมแต่ก่อนทำเว็บไซต์ฮะตอนสมัยมีเว็บไซต์มีอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยใหม่ๆแล้วผมทำเว็บไซต์
ครับ
แล้วผมมองว่า webmaster หรือคนที่บริหารเว็บไซต์เนี่ยมันเว็บไซต์คล้ายๆกับหนังสือ
อืม
ก็เลยตั้งชื่อตัวเองเป็นบกก่อน
ครับ
อันที่สองเนี่ยตอนนั้นไม่มีอะไรฮะมี มีหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเป็นสุนัขดัลเมเชียนอะไร
อ๋อ
เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยนะนะนะผมชอบก็คิดว่าเออทำให้มันตัวตลกตลกตลก
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ อ๋อมันมีลายจุดจุดจุดที่ตัวตัวสุนัขครับ
เพราะบทความ ใช่ เพราะว่าบทความผมในในเว็บไซต์มันหนัก ผมต้องการถ่วงดุล โดยการใช้ชื่อแล้วก็
<laughs> นี่คือที่มาของชื่อบก.ลายจุด
ใช่ครับ
ครับ แล้วเห็นมีมีมีการเปลี่ยนหรือมีการใช้คำว่า ควายจุดก็มีอันนี้หมายความว่าอย่างควายลายจุด
ควายลายจุด คือ ตอนเราออกแบบตอนเราออกแบบไอ้โลโก้ของตัวบกลายจุดคือผมจะเวลาเขียนอยู่บนบนหน้าเว็บเนี่ยจะไม่ไม่มีภาพหน้าผม แต่มันจะมีโลโก้ผม
ครับ
แล้วเขียนลงท้ายว่าบกลายจุด ไอ้ตัวโลโก้เนี่ยมันเป็นรูปควาย
อ๋อทำไมถึงเป็นควาย
เอ่อ ควายลายจุดเนี่ยผมมองว่าควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สะท้อน ถึงสังคมเกษตร
ครับ
ซึ่งสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเกษตร นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยสังคมในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะสังคมเมืองเนี่ย มันเป็นสังคมที่ เอ่อมันมีความเป็นตะวันตก นะครับเหมือนไอ้หมาฝรั่งตัวนั้นอ่ะมันเป็นตะวันตก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย mix กันว่าออกแบบเป็นรูปควาย เป็นรูปควายเลยนะแต่ว่ามันเป็นมีจุด เพื่อจะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยดูภายนอกมันเหมือนเหมือน เหมือนเป็นเป็น เรามีวิถีแบบตะวันตกอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ฝรั่งนะ เราไม่ใช่หมา เราเป็นควายอะไรจุดเราเป็นควาย เราเป็นคนไทย
อืม